ค่ะวันนี้เรามารีวิวตัว PM สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น หกศูนย์สามเอ นะคะ เอ็ม ที นะคะ อ่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะแสดงสีตามค่าฝุ่นนะคะ อย่างในห้องนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยก็คือใช้หายใจได้นะคะ เป็นอากาศที่ดีนะคะเหมาะกับการหายใจนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบให้ดูนะคะ โดยรีโมทของเราเนี่ยจะมีระบบเปิดปิดนะคะ เปิดปิดนะคะ แล้วก็ในส่วนของอตัวการตั้งค่านะคะ เข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของเมนู brightness นะคะ กับเมนู ซี พี นะคะ ตัวนี้ก็คือนับขึ้นนับลงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแสดงให้ดูแต่ละตัวนะคะ อย่าง brightness เนี่ยก็กดโอเคเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นหกนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้แบบแสงสว่างมากกว่านี้ก็เป็นเจ็ดเป็นแปดได้นะคะ ได้ถึงเก้าระดับนะคะ เดี๋ยวเราลองที่เก้าตอบโอเคนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มย้อนกลับนะคะ อันนี้ก็คือ brightness นะคะ ย้อนกลับสองทีนะคะ แสงก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ลองกลับไปที่เมนู ซี พี อีกทีนึงนะคะ เลื่อนลงค่ะ ตอบโอเค อ่า ก็จะมีในส่วนของศูนย์ศูนย์นี่นะคะ ถ้าเราอยากให้ค่าอากาศเนี่ย สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยมาสักร้อยหนึ่งนะคะ ลดลงนะคะ เราก็แค่ใส่เครื่องหมาย I ลงไปนะคะ ให้มันเป็นเครื่องหมายติดลบ แต่เมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดดังนั้นเราลองลดที่สิบแล้วนะคะ หนึ่งใส่เลขหนึ่งนะคะ ศูนย์นะคะ พอใส่เลขเสร็จให้ตอบโอเคนะคะ แล้วมันจะขึ้นเซฟนะคะให้กดกลับนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อากาศก็จะลดลงทันทีนะคะ จากเมื่อกี้ที่อยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เหลือแค่สิบนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของการที่ลดอุณหภูมิเอ่อลดค่าฝุ่นในอากาศลงนะคะสำหรับพื้นที่ที่มีอากาศที่ไม่ดีนะคะเอ่อไม่อยากให้บรรยากาศแถวนั้นรับรู้ว่าอากาศตรงนี้ไม่ดีมากนะคะ หรือว่า เราจะตั้งนะคะ ให้มันเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ ซี พี ก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเอา I ออกแล้ว เราลองบวกเพิ่มสักห้าสิบนะคะ ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เราตอบโอเคนะคะ กดกลับ เห็นไหมคะ ขึ้นไปเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของระบบ พี เอ็ม ของเรานะคะ ที่มีนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ย ไปเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากที่จะโชว์แบบไหนนะคะ หรือว่าจะแบบโชว์ให้เป็นหลักร้อยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่ Setup ให้เป็นแบบสีแดงนะคะ เข้าไปโอเค แล้วเราก็เลือกสักแปดสิบนะคะ แปดสิบบวกยี่สิบเมื่อกี้ก็เป็นร้อยหนึ่งโอเค เซฟ ปึกอ่าร้อยหนึ่งยังนะคะ อ่า แปดสิบแปดแล้วกัน โอเค เซฟ อ่า นี่ค่ะ เป็นร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอากาศที่ไม่ดีนะคะ แล้วแต่ลูกค้าไปเลือกใช้นะคะ อันนี้เราเรากลับไว้ให้เขาก่อนนะคะ ก็เป็นศูนย์ศูนย์ไปนะคะ เซฟ ปึ๊บ อากาศปกติตอนนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เนี่ยก็ค่าฝุ่นน้อยนะคะ ใช้หายใจได้นะคะ ส่วนเราจะเทสตัวค่าฝุ่นกันยังไงนะคะ ในในในที่เราเราจะเทสให้ดูนะคะ อ่า เนี่ยเราลองปิดตรงที่ดูดฝุ่นก่อนนะคะ ดูสิคะว่าอากาศลงไหม เห็นไหมคะ จะเริ่มไล่ลงทันทีนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถดูดฝุ่นเข้าไปได้นะคะ อากาศก็เลยลงทันทีนะคะ เห็นไหมคะ ลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราปิดช่องดูดอากาศไว้นะคะ ดูสิคะมันจะถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไหม เนี่ยก็คือตอนนี้ฝุ่นแบบไม่มีเลย แทบจะไม่มีเลยเนี่ย เดี๋ยวสักพักนึงจะลดลงเรื่อยๆนะคะ จะลองออกดูนะ เนี่ย ตอนนี้คือแทบจะไม่มีค่าฝุ่นแล้ว นะคะ อ่า รอให้เขาดูดกลับเข้าไปใหม่ ให้เขาดูดกลับเข้าไปใหม่ ปึ๊บ อ่า เริ่มขึ้นแล้ว อืม นะคะ สิบ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้เนี่ยจะเป็น อ่า ผ้านะคะ ที่มีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูนะคะ ตอนนี้คืออากาศปกติภายในห้องนี้แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ว่าถ้าเราแบบลองแบบบึ๊บบึ๊บเนี่ย มันจะขึ้นสูงไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ นี่ก็คือคงที่ละ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้ อ่ะ เราลองปัดให้มันขึ้น อ่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นทันทีเลย อันนี้คือผ้าที่มันมีฝุ่นจริงๆนะคะ ฝุ่นก็จะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราดูดทันทีนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นเป็นสีเขียวแล้ว นี่อากาศอย่างนี้คือเริ่มมีฝุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะขึ้นมากไปกว่านี้ไหม นะคะ เพราะว่าผ้าผืนนี้มีฝุ่นจริงๆนะคะ เราเอาไปแบบเหมือนเช็ดมานะคะ นะคะ อ่า อากาศฝุ่นค่อนข้างหนาแน่นนะคะ มันจะขึ้นไปได้มากกว่านี้ไหม ไม่น่าจะได้มากกว่านี้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ PM สองจุดห้า ของเรานะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตามหน้าจอนี้นะคะ หรือเบอร์โทรก็คือ ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า สอง หก สาม เก้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าขึ้นไลน์ก็ได้นะคะ แอดไลน์ได้มาเป็นเพื่อนพูดคุยกันได้ค่ะ ก่อนที่จะสั่งซื้อเพื่อความมั่นใจที่ลูกค้าจะเอาไปใช้งานจริงนะคะ สินค้าดีมีรับประกันทุกตัวนะคะ ลูกค้า